ทุ่มเลยโรยมาแล้วขึ้นโมงเรียบร้อยครับก้องสยามครับโอ้โหตีเสมอได้ครับ แกกระโดดอย่างสูงครับจังหวะนี้ ชัยพลให้ก้องสยามเลือกเลยก้องสยามใส่ซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ นี่ฮะ
แอบก้องสยามครับมีลุ้น HATTRICK เกมนี้ เปิดมาเอ้ามงเข้าไปเลยครับโอ้โห
เรียบร้อยโอ้โหเวลาพอดีเลยครับ
ก้องสยามครับ HATTRICK ครับ
โอ้โหดูครับเป๊ะเลยครับ
โอ้จบหมดเวลาพอดี หนกิจหญิงเอ้าเรียบร้อยครับตีไข่แตกได้ครับหนึ่งประตูต่อสอง ดูครับธนกิจ
บัตรโลเรียบร้อยครับ
โอ้โห แม่ก็ยิงไปตรงที่ประจนยืนอยู่เลยครับ
โอ้แต่มันแรงครับเอาไม่อยู่เลยครับ
คนเดียวสองประตูครับธนกิจ
อ่านดูว่าพันลิตรนะเจโก้
พันลิตรอ้าวไปเสียหลักครับแล้วดูสวน
เอา เอาแล้วดูว่าธนกิจครับลุยขึ้นมาด้วยความเร็วครับแล้วเข้าขวาซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไปพลาดตรงกลางเองครับ
โอ้แล้วเหมาคนเดียวสามประตูครับธนกิจครับ
เอาละครับซัด
แล้วธนาโอ้โหครับสุดคมครับธนาขันสำริดครับ
เทคเทคเสียเหลี่ยมไปโอ้
เอา
โห
บอลเข้าหน้า แล้วเรียบร้อยครับ เป็นทางด้านธนาครับ
เกมมันต่อเนื่องครับ
ของธนาครับ
โอ้ดูยิงครับดู
ดูครับ เผลอครับ
โอ้โหแสงหน้าอุเสาตู้ก็ไปเลยครับ แล้วดูวัฒนาคารสำลิด มีประตูที่สี่จะตัวไว้แล้ว
เข้ามือสิทธิชาติครับ
ออกเลยมาครับธนาดูเกี่ยวบอลแรกสวยด้วยครับธนาลุยขึ้นมาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับประตูที่ห้าในเกมนี้ฮะและเป็นประตูที่เจ็ดของเดลต้าครับ
โอ้ยิงเป็นเข้าเลยครับธนาครับ
ดูธนาครับโอ้วันนี้
ผิวเหลือเกิน
เด่นเหลือเกินครับ
เอาแล้วได้ไหมประตูหนึ่งเรียบร้อยครับ เก้าประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โห